สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ เบิ่งอากาศ อากาศอันนี้ดีนะคะ แดดอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ สบายๆ โอ้ย เบิ่งลมอันพัดอันต้นไม้ใหญ่ เสียงลมพัด เสียงนกตัวนั้นมีหมดค่ะ มา กับกาแฟหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเด้อ กับเอื้อย Tutaphafan เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ มื้อใหม่วันใหม่ก็ได้ มา ผู้ใดมีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟกับเอื้อยค่ะ กับมื้อวันอากาศแสนดีเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงลมพัด มีแฮงแท้ๆ ค่ะ แฟนเอื้อยบ่อยู่ค่ะ มื้อนี้ไปท่าเรือ ไปท่าเรือได้จัก 3 ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ ก็เอื้อยว่าจะน้อยเพิ่นก็ประมาณตอนบ่ายๆ พุ้นล่ะค่ะ บ่าย 3 บ่าย 4 พุ้นฮอดเฮือนค่ะ มื้อแลงนี้เพิ่นน่ะหมู่นัดไปกินข้าวค่ะ ทีแรกว่าบ่น่ะบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยว่าเอ๊ะ ทันเอ๊ะนี้อยู่ บัดนี้ละเพิ่นเลยมานัด เพราะว่ามื้ออื่น มื้อต่อไปเพิ่นธุระ แต่ละคนมีธุระเนาะค่ะเนาะ เพิ่นทำงานนำซี้ค่ะ ก็เลย อ่ะ ไปก็ไป ก็เลยแฟนเอื้อยก็ถามอยู่ค่ะ เอื้อยก็บอกว่าตัวน่ะไป ไป ไปมาไป แต่ว่าเฮาต้อง เฮากลับมาแต่ท่าเรือก่อนประมาณ กลับมาก็อาบน้ำอาบตัวแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ ไปกินข้าวแลงกับต่างไปคุยกันนั่นแหละค่ะ ไปอันผ่อนคลายว่างั้นเถอะปะ พันมาหาโต โตไปหาพันเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อแลงนี่ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับเอื้อยตุ๊กตา แต่ที่จริงก็บ่ได้ทำค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเอื้อยตุ๋นเนื้อไว้กิโลหนึ่ง เนื้อตุ๋นอยู่นำตู้เย็นนะ เมื่อวานกินนั้น กินไปหน่อยหนึ่งค่ะ สองคนผัวเมีย ก็เลยอันเสิร์ตู้เย็นไว้ ซื้อเนื้อมาก็เลยเอามาตุ๋นค่ะ เมื่อวานนี้แซ่บๆ ค่ะ กินบักหลายอันแฟนเอื้อยหั่น แต่ว่าเอื้อยเพิ่นช่วงนี้เอื้อยเพิ่นบ่ค่อยกินเนื้อปานใดเนาะค่ะเนาะ เป็นบางช่วงนะคะ บางทีเอื้อยก็กิน บางทีก็เอื้อยก็บ่ค่อยกินเยอะ ตามอันช่วงความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ส่วนมากก็สิเป็นผัก แล้วก็พวกปลา พวกเตอซี้นี่ค่ะ อันนี้กินนั้น กินดีอยู่ เอื้อยตุ๊กตาก็ได้ แต่เนื้อนี่ก็นานๆ ก็จั่งกินทีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแฟนเอื้อยนี่เพิ่นกินเนื้อค่ะ ปลาเพิ่นบ่มัก ปลาเพิ่นบ่ชอบ แต่ว่าเนื้อนี่กิน เนื้อพวกไก่หมูเนื้อเนี่ยค่ะเพิ่นกิน เอื้อยก็เฮ็ดสไตล์อาหารอันบ้านเพิ่นดอกค่ะ เอาเนื้อมาตุ๋นก็ใส่เครื่องเทศเครื่องเตอที่คนทางนี้เพิ่นชอบกินเนาะค่ะเนาะ หอมแซ่บเลยค่ะเมื่อวานค่ะ ก็เลยกินไปน้อยนึง เอื้อยตุ๊กตา แฟนเอื้อยกินบักกันชิ้นบักใหญ่ ต้มเสิร์ฟ ต้มมันฝรั่งแล้วก็ผักค่ะ ผักก็ตามใจที่เฮาชอบกินเนาะค่ะเนาะ มีถั่ว มีอัน โอ้ย มันหลายอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าแล้วแต่คนมักว่างั้นเถอะปะ ถั่ว ผักกาด ผักแต่มีหมดเนาะค่ะเนาะ มันก็กินได้หมด ง่ายๆ ง่ายๆ ดีเลยค่ะ แต่ว่าแซ่บ เป็นอาหารแซ่บ เบิ่งอัน พามากินกาแฟ เว้าไปเต็กเรื่องกินอาหาร <laughs> หาเรื่องคุยเนาะค่ะเนาะ คำสมัยนั่งจึ้งใส่กัน อุ้ย อากาศดีขนาดค่ะ ลมเย็นๆ นั่นนะคะ มีแฮง มีแฮง เมื่อวานเอื้อยก็มานั่งอยู่อัน 3 ทุ่มแล้วก็เอื้อยมานั่งอยู่นำสวนนี่ เอื้อยก็ลงไปแล้วล่ะค่ะ ลงอันคลิปไปแล้วล่ะ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ อากาศดีช่วงนี้ แต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนแลงของเมื่อวานมันฝนตกนะคะ ฝนลง ก็เลยดอกไม้นำสวนก็เลยบ่ได้หดน้ำค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอัน คำเดียวเบิ่งนี่ก็ยังเป็นชุ่มๆ อยู่เด้อค่ะ เพราะว่ามันได้น้ำเยอะ ก็บ่ได้หดไปหลายมื้อแล้วค่ะ เว้นแต่พันน่ะแห้งอีหลี จั่งได้หดเพิ่น เบิ่งลมพัด สดชื่น เมื่อวานก็นั่งแดดมันออกตอนนั้น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังแดดอยู่เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่มีแดดอยู่ มันก็เลยเป็นอากาศที่สดชื่น เบิ่งเพื่อนบ้านเอาอันสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์ ปกติสิทักทายกัน เที่ยนี้ไปเลย สงสัยได้ยินเสียงเอื้อยเว้ารถ <laughs> ฟ้าวจูงไปอย่างใหญ่เนาะค่ะเนาะ เอ้า บ่ว่ากัน อากาศมันดีก็ต้องนั่งกันนำสวนเนาะค่ะเนาะ บ่ เบิ่งอันแมงไม้มาตอมอันดอกไม้เอาน้ำหวาน กาแฟก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยค่ะ ของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ Tutaphafan ก็คือเพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ของมื้อใหม่วันใหม่ก็โชคดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเลยนะจ๊ะเด้อ ทำมาค้าขายก็ขายดีเนาะค่ะเนาะ หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองว่างั้นเถอะปะ คนยังบ่ได้งานก็หื้อได้งานไวๆ ค่ะ มันจั่งมีตะเลอทำแล้วก็ได้เงินใช้เนาะค่ะเนาะ อันเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามานั่งอันจิบกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตานำสวนหลังเฮือนค่ะ แม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่แด่ เอ็ดสวนแด่ เอ็ดงานบ้านแด่ จ่ายกับข้าวว่ากันไป ออกกำลังกายค่ะ มื้อนี้ก็เย็นนะไปออกกำลังกาย ยังบ่ได้ไปซ้ำเลยค่ะ ยังต้องได้ย่างอีกมื้อละชั่วโมง ย่าง ทำมันเพื่อตัวเองเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ใจตัวเอง ว่าในย่างไปอันศูนย์การค้าล่ะค่ะ ย่างตามสไตล์เอื้อยค่อยไป บ่ได้ซื้อแต่ดอกค่ะ เพราะว่าของนำเฮือนมีหมดแล้ว แล้วมื้อแลงบ่ได้กินข้าวอยู่เฮือน ก็ไปกินข้าว